อืมพี่น้องครับ มาเลยครับพี่น้อง
อืม
ตำบักหุ่ง แกงเห็ด อือหือเฮ้ยความบ่ดีบ่ได้กิน
โอ้ แกงเห็ดเฟือง ส้มผัก
สมพัก อืม
ข้าวแลงมื้อนี้เบิดเท่านั้น
อืม หวานเหรอวะ แซ่บคัก หายแซ่บเลย สดๆเนาะ
อืม
อืม
แซ่บ หิวบ่
อืม
ข้าวก็ฮ้อนแต่เห็ดก็ฮ้อนตำบักหุ่งก็เผ็ดเอ้า ตัวผู้
อืม แซ่บ
ข้าวเหนียวสด ข้าวเหนียวเนาะ
คำใหญ่ได้เฮา อืม
อืม
แซ่บอันนี้ไหม
เห็ดไหมนี่ เห็ดเฟืองไหม แซ่บหอม
อืม
อืม
ข้องข้อง
อืม
ข้อง ได้บ่
ของหยัง โอ้บ่ได้ดอกคิดว่า
บ่
อืม มันสิเหี่ย อืม
ทางกระป๋อนที่อ่ะ อืม อืม สิป้อนแกงเห็ดเมีย อื
อืม
มเป็นไง แซ่บ บ่เห็น
ฮ้อน
ฮ้อน
แซ่บ อืม กินมาได้บ่ผิดหวังจักเทื่อแซ่บส้มผักก็แซ่บ ส้มผักตลาด